คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องลูกทาสและเนื่องจากเป็นละครพีเรียดย้อนยุค สถานที่ถ่ายทำแต่ละที่จึงไม่ธรรมดา และมักจะมาพร้อมกับอุปสรรค ในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน
โอ้โห สุดยอด สุดยอดมากๆดูจากข้างนอกแล้วกัน ข้างนอกยังขนาดนี้และข้างในจะขนาดไหน มีทั้งฝุ่นแมลงสาบ หนูแมลงเล็กๆ แมงมุม ทุกอย่างที่เป็นแมลงมากกว่าแปดขาอยู่ข้างในนั้นหมด รวมทั้งงูด้วย
เอ๊ะภูภูมิคะถ้ามันจะมาครบพร้อมกันทั้งป่าสักขนาดนั้นเจ๊ว่าเพนเถอะค่ะน้อง
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว
ทุกอย่างที่เป็นแมลงมากกว่าแปดขาอยู่ข้างในนั้นหมด
คุณผู้ชมค่ะแม้ว่าสถานที่ถ่ายทำในวันนี้จะไม่ได้มีสัตว์อันตรายมากมายขนาดที่พระเอกพูด แต่อุปสรรคสำคัญที่สร้างความน่ารำคาญได้ไม่น้อยกว่ากันก็คือฝุ่น
เล่นจากจากที่พี่เคนอยู่อันนี้ก่อนจนที่พี่เคนสลับเข้านี่ พร้อม พร้อมเสิร์ฟครับคุณบี
นะอยากกันหายใจจมูกนะอยากกันหายใจจมูก
เรียกได้ว่าฟุ้งกระจายอยู่ในทุกอนูของอากาศ จนทำให้ตะถึงกับร้องออกมาว่า
อยากได้ที่ฟอกปอด
โถพ่อคุณ ในขณะที่ตะกำลังมีปัญหาอยู่กับฝุ่นละอองนั้นเคนภูภูมิที่ต้องเข้าฉากด้วยกัน กลับไม่มีปัญหาใดๆสร้างความประหลาดใจให้เจจนต้องเร่เข้าไปถามว่าเคนมีของดีอะไรคะถึงได้ไม่สะทกสะท้านต่อฝุ่นละอองแม้แต่น้อย
ดีนะไม่ได้ตัดขนจมูกทิ้งอ่ะดีนะไม่ได้ตัดขนจมูกทิ้งอ่ะช่วยซับฝุ่น
แอะ เป็นคำตอบที่ น่าประทับใจค่ะภูภูมิ
ฝุ่นละอองแค่ฝุ่นละอองที่ล่องลอยไป
ดีนะไม่ได้ตัดขนจมูกทิ้งอ่ะช่วยซับฝุ่น
ครับไปเก็บตกกันบ้างนะครับวันนี้คุณกาละแมพัชรศรีครับบอกว่าเป็นคำถาม